รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทแกรนด์ออดิชั่นวิว บริษัทบุษราคำกรุ๊ปจำกัด เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 02 466 9955
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษาความเข้าใจ
ครับวันนี้ก็ผมอาจารย์ไพโรจน์เรื่องวิชานะฮะก็นำสิ่งของนะไม่ว่าจะเป็นเจลและแอลกอฮอล์ แมสแล้วก็น้ำดื่มต่างๆเนี่ยนะมามอบให้กับสถานีตำรวจคลองหลวงนะฮะเพื่อเอาไว้ให้กับประชาชนที่มา บริการที่นี่นะฮะก็ มีความยินดีนะที่มามอบให้ครับ
ครับก็กับผมนะครับก็พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ มิประสาทนะครับในฐานะของหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะครับก็ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ไพโรจน์และทีมงานทุกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอสัญญาว่าจะนำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเอาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ทั้งข้าราชการตำรวจเองและประชาชนที่มาติดต่อราชการนะครับและประชาชนโดยทั่วไปให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับตามเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์ไพโรจน์และทีมงานครับ
ครับ
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ
ครับวันนี้ก็มามอบสิ่งของให้กับสถานีตำรวจคลองหลวงนะฮะก็เป็นในเรื่องของเจลแล้วก็แอลกอฮอล์แมสปิดปาก น้ำดื่มแล้วก็อุปกรณ์อีกหลายอย่างด้วยกันนะฮะที่มามอบให้กับ สถานีตำรวจ คลองหลวงนะฮะเพื่อเอาไว้บริการประชาชนตอนนี้ช่วงโควิดนะครับตัวอาจารย์เองเนี่ยเขียนยันนะฮะเพื่อหารายได้มาช่วยเหลือพี่น้องตอนนี้ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ในวันจันทร์ที่27ก็ไปที่ปากช่องนะฮะ วัดบางแกนะฮะบ้านคุณสมจิตจงจอหอซึ่งขอมาประมาณ 1,000 ที่นะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันฮะที่ปากช่องครับท่านผู้ชมนะครับที่ ชมรายการอยู่นะครับใครสนใจที่จะเขียนมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์ ลื่นวิชาตอนนี้ก็ร่วมบุญได้เลยนะครับ เป็นช่วงแค่เดือนสุดท้ายแล้วครับที่จะเขียนนะครับเพราะฉะนั้นใครจะร่วมบุญก็ถือว่า เอาปัจจัยทั้งหมดนะฮะ 100% ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเนี่ยนำมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งต่างๆแมส เพื่อแจกประชาชนฮะที่เขาลำบากอยู่นะครับใครมีก็ช่วยกันครับขอบคุณครับ
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ
มันก็เป็นเช่นนั้นนะเออฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 024669955
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยดร.เกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าเชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม ร้านป๋อมบางลักจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้าเด็กนักเรียนเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าแฟชั่นชนิดต่างๆทั้งปลีกและส่ง 582 8134 ทั้งปลีกและส่ง
สวัสดีครับ รายการเส้นทางเศรษฐีช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้าน กระผมสายชนเคหาธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน วันนี้เราพาท่านมาพบกับต้นทุเรียนนะครับที่อายุ 9 เดือน นะครับ ซึ่ง ใช้ นิวทีครอปนะครับกับนาโนอลิซิเตอร์นะฮะฉีดพ่นนะครับและลาดลงพื้น นะครับต้นทุเรียน 9 เดือนนะครับ เมื่อ 7 เดือนที่แล้ว ต้นยังเหลืองอยู่นะครับณปัจจุบันนะครับตอนนี้ ต้นทุเรียนมีใบเขียวเข้มนะครับและมีการแตกใบอ่อนอย่างต่อเนื่องซึ่งการแตกใบอ่อนอย่างต่อเนื่องนั้นบ่งบอกถึงว่าระบบราก ที่เป็นรากฝอยนะครับหรือรากตะขาบ นะครับเดินตัวได้ดีนะครับมีระบบรากที่พัฒนาการในการหาอาหารนะครับได้ดีซึ่งอันนี้คือเป็นระบบเป็นวงจรของต้นพืชนะครับเพราะฉะนั้นในนามของประธานบริษัทนะครับ1 ใน 3นะครับผมขอขอบพระคุณนะครับไปยังท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกษมสร้อยทองนะครับที่ให้นำผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็น คีโตเมียมนะฮะนาโนอลิซิเตอร์และนิวทีคอปนะครับมาให้เกษตรกรนะครับได้ใช้เกษตรกรชาวสวนนะครับขอแจ้งให้ท่านทราบนะครับว่ารองศาสตราจารย์ดร.เกษมสร้อยทองท่านมีความประสงค์ที่จะให้นำผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้นะครับทุเรียนของท่านนะครับมีระบบนิเวศที่ อยู่ในสภาพพื้นที่นะครับอย่างจังหวัดศรีสะเกษอย่างนี้นะครับ ฝนตก3วันนะครับแดดออก2วันใบเหลืองจะเริ่มทิ้งตัวนะครับ จะเริ่มหลุดร่วงลงนะครับนั่นท่านยังไม่รู้สาเหตุว่า มันเกิดขึ้นด้วยเหตุใด นะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำ ด้วยการฉีดพ่นนะครับนาโนอลิซิเตอร์และนิวทีคอป จะทำให้ทุเรียนของท่านมีใบที่เขียวสวยใบนวลนะครับใบหนาใบตึง เราฉีดพ่นไปแล้ว อาการที่เป็นผลข้างเคียงอย่างประเภทใบเหลืองร่วงนะครับใบเขียวร่วงเนี่ยจะไม่มีนะครับหลังจากฝนตกดินยังชุ่มฉ่ำอยู่แต่ใบโศกเนี่ยนะครับ นั่นเกิดเหตุจากอากาศร้อนจนเกินไปจึงทำให้ ต้นทุเรียนของเรานั้นปรับตัวเองไม่ทันนะครับเดี๋ยวร้อน นะครับเดี๋ยวฝน นะเดี๋ยวหนาวอย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภูมิภาค ของจังหวัดศรีสะเกษ นะครับและจังหวัดโซนอีสาน นะฮะที่มีปัญหาหลายๆจังหวัดนะครับที่โทรมาปรึกษาและก็สอบถามข้อมูลนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับไปยัง กลุ่มเกษตรกรรายใหม่ที่คิดอยากจะปลูกทุเรียนและอยากจะขยับขยายแปลงทุเรียนให้ใหญ่ขึ้น ให้กว้างขึ้นแต่ไม่มีผู้ที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำที่ดีนะครับที่ตรงกับจุดเกิดเหตุนั้นๆนะครับ หลายๆท่านบอกว่าปลูกไปแล้ว3 เดือน 5 เดือนใบเหลืองไม่แตกใบอ่อนนะครับท่านดูแลต้นไม้ของท่านได้ดีแล้วหรือยังบางท่านปลูกแล้วนะครับเร่งโตเลยใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็มีนะครับบอกได้เลยนะครับว่า เป็นการดูแลต้นไม้ที่ผิดๆนะครับเพราะต้นไม้ของท่านนะครับ เมื่อปลูกแล้วอายุยังไม่ครบ3 เดือนอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย เคมีเด็ดขาดนะครับ เพราะระบบของเคมีนะครับที่มีสารคลอไรด์เนี่ยมีกรดคลอไรด์จะลงไปทำลายระบบรากที่เป็นรากตะขาบที่จะออกหาอาหาร แทนที่จะทำให้พืชเติบโตเมื่อได้กินปุ๋ยแตกใบอ่อนเมื่อได้กินปุ๋ยนั้นกลับกลายเป็นทำลายระบบรากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำนะครับสารอินทรีย์เป็นอินทรีย์พันธุ์นะครับเมื่อเราปลูกใหม่ สมควรที่จะฉีดพ่น นาโนอลิซิเตอร์บวกนิวทรีคอปหลังจากฉีดพ่นแล้วลงแปลงปลูกได้เลยนะครับพร้อมกับใช้นาโนอลิซิเตอร์และนิวทรีคอปลาดลงพื้นนะครับเพื่อจะปรับปรุงและฆ่าเชื้อ ทางรากนะครับและจะขับเคลื่อนข้อต่อของรากที่เป็นรากตะขาบให้เดินและแตกตัวได้ดีนะครับจะทำให้ ระบบ ต้นพืช อยู่ใน ระบบได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารนะครับการเจริญเติบโตการแตกใบการแตกตาใบต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ เกล็ดเล็กๆน้อยๆที่นำมาเป็นองค์ความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับส่วน background ที่อยู่ด้านหลังนะครับคือชุดทีมงานนะฮะที่ทำหน้าที่ในการ ขยายกระถาง ถ้าเป็นกลุ่มเพาะชำเนี่ยเขาจะเรียกกันง่ายๆแต่เขาไม่ได้ใส่กระถางนะเขาก็เรียกว่าเปลี่ยนถุงนะครับ แต่ผมเปลี่ยนกระถางถ้าในกลุ่มแปลงเพาะชำเนี่ยเขาจะรู้จักกันดีว่าเราเปลี่ยนกระถางเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเป็นการเสริมรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ปรับราคาของต้นพันธุ์ให้มันมีคุณค่ามากขึ้นกระถางที่อยู่ด้านหลังนะครับมันเป็นกระถางที่เป็นเบอร์โตขึ้นนะครับจากถุงที่เป็นถุงเบอร์9นะครับ เราใช้เป็นกระถาง รุ่นค่อนข้างที่จะเกือบจัมโบ้เลยนะครับก็ถ้าเปรียบเป็นถุงก็จะอยู่ที่ประมาณเบอร์15 14 15นะครับ ขยายแล้วใส่ด้วยดินแดงนะครับจะทำให้ระบบรากของต้นทุเรียนนั้น แผ่ออกไปด้านข้าง ทำให้ทุเรียนจะมีทรงพุ่มมีใบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มีขนาดที่โตขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่เราปั้นโคก นะครับก่อนที่จะมีการปลูก นะครับและในปัจจุบันนี้นะฮะเราปลูกแล้วนะครับปลูกแล้วเป็นต้นคู่นะครับเราถมดินเหนียวแล้วนะครับเราก็ปูหน้าแล้วก็ปั้นโคกนะฮะด้วยลูกลังทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับระยะหนึ่งอย่างน้อยๆก็มีไม่ต่ำกว่า20วันนะครับหรือ1เดือนนะครับก่อนที่จะมีการปลูกแล้วก็ วางระบบน้ำนะครับสปริงเกอร์ของเรา ให้สมบูรณ์นะครับจริงๆแล้วตรงนี้นะครับ เมื่อปลูกเสร็จตั้งใจอยากจะทำร่มเงานะครับคือใช้สแลน นะครับเป็นการพรางแสงแดด ช่วงเที่ยงไปจนถึงบ่าย 3 โมงแต่ หลังจากกระบวนการที่ ฉีดพ่นด้วยอาหารเสริมพืชคือสารกระตุ้นพืชลงปลูกได้10วันมีการพัฒนาตาใบที่เริ่มยืดนะครับแล้วแตกตัวได้ดีนั่นแสดงว่า เราคงไม่จำเป็นที่จะต้องพรางแสงก็ได้ครับนี่คือแปลงที่ เราทำขึ้นมานะครับให้ท่านผู้ชมนะครับหรือกลุ่มเกษตรกรชาวสวนนะครับที่คิดอยากจะปลูกทุเรียน ได้เห็นกันจริงๆนะครับและเป็นพื้นที่จริงนะครับพื้นที่ดินถม นะครับดินเหนียวเจือปนนะครับน้ำท่วมขังเห็นๆนะครับอันนี้การแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับปรับเปลี่ยนและแก้ไขได้โดยง่ายนะครับในนามของสามเกษตรราชมงคลตะวันออกนะครับผู้จัดตั้งบริษัทนะครับรวมกันนะฮะ นำผลิตภัณฑ์นะครับเป็นคีโตเมียมนะครับนาโนเลซิเตอร์และนิวทรีคอป นะครับได้รับการสนับสนุนโดยรองศาสตราจารย์ดร.เกษมสร้อยทองนะครับปัจจุบันนี้นะครับบริษัทของเรานั้นกำลัง ผลิตนะครับกำลังบรรจุปุ๋ยนะฮะ ที่จะออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับใช้ได้ใช้ได้ทดลองใช้นะครับในเร็วๆวันนี้นะครับ ใส่นะครับได้ทุกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็น เงาะนะครับมังคุดลองกองทุเรียนนะครับยางพารานะฮะยางพารานี่พี่น้องเกษตรกรชาวใต้นะครับได้ใช้ปุ๋ย ตัวนี้แล้วบอกว่า หน้ายาง นิ่มนะครับเปลือกยางนี่นิ่มมากและน้ำยางไหลดีมากนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการบรรจุนะฮะในปุ๋ยนี้ มีสารสกัดสำคัญคีโตเมียมเจือปนอยู่ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าจะ ทำให้ ฆ่าเชื้อราทางดินฆ่าเชื้อราในระบบรากได้นะครับ
ช่วงก่อนที่เราจะลงปลูกทุเรียนเนี่ย
ครับ
พื้นดินเดิมนี่จะเป็นดินประเภทไหน
เป็น ท้องนาเลยครับเป็นท้องนาเป็นดินดำชั้นล่างเป็นดินดำนะครับ แล้วเราก็ใช้ดินจากดินที่ถมแปลงนี้ได้จากการตักสระลูกนี้นะครับเอา
ขุดจากดินตรงนี้มาเป็นสระน้ำแล้วก็เอาดินขึ้นมาทำเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับมาถมเป็นพื้นยาวไปเลยครับผม
รองพื้น อ๋อครับแล้วหลังจากนั้นท่านผอ.ใช้ อะไรเปล่าที่ใส่ลงไป ผสมกับดิน
คือตรงนี้ไม่ได้รองก้นหลุมใดๆเลยนะครับ
ครับ
ใช้แต่นาโนอลิซิเตอร์นะครับฉีดก่อนที่จะเอาต้นพันธุ์มาลง7 วันนะครับ
ฉีดใส่พื้นนี่ใช่ไหมครับ
ฉีดที่ต้นฮะ
อ๋อฉีดที่ต้นอ๋อ
ฉีดที่ต้นพอเราปลูกเสร็จเรียบร้อยใช้นาโนอลิซิเตอร์บวกนิวทริคอปนะครับผสมแล้วราดลงพื้นราดลงโคนเลยฮะ
ราดลงโคน
ราดลงไปที่โคนเลย
เพื่อให้ปรับปรุงดิน
ใช่ครับครับ
แล้วทุเรียนที่ท่านผอ.ลงเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหนฮะ
อันนี้เป็นหมอนทองนะครับหมอนทองกับเม็ดในเยปราง
ทุเรียนที่ท่านผอ.ลงมาเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรที่เหมาะสำหรับดินจังหวัดศรีสะเกษของเราอย่างเงี้ย
ครับผมคือ ถ้าเป็นรูปแบบของการตลาดของจังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ยคือหมอนทองเนี่ยดีที่สุดครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่
หมอน
ชาวบ้าน นะครับทั้งศรีสะเกษและใกล้เคียงรู้จัก แล้วก็นิยมรับประทานก็จะไปตรวจวัดค่า pH ในดินนะฮะแล้วก็ วัดความเป็นกรดด่างของน้ำนะครับในพื้นที่จังหวัด
สรุปว่าอย่างนี้ผอ.ก็เป็นผู้ที่ได้ดูแลสวนทุเรียนในภาคอีสานนี่ หลายเจ้าใช่ไหมครับผมเนี่ยเป็นคนสระแก้วนะ
ครับ
ถ้าสนใจอยากจะปลูกที่สระแก้วใกล้ๆจันทบุรีเนี่ยพอจะได้ไหมครับ
อ๋อยินดีครับได้ครับได้ส่วนนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องมาปรึกษาผู้รู้อย่างท่านผอ.นี่แหละเนาะ
ครับครับยินดีให้คำปรึกษาครับทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับผม ครับครับครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม ในนามของกระผมสายชนเคหธรรมนะครับผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือลาท่าน ไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ในเทปต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยดร.เกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าเชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม สนับสนุนโดยร้านสุนันท์เจริญการค้าจำหน่าย gift shop แว่นตานาฬิกาสร้อยข้อมือชนิดต่างๆกระเป๋าชนิดต่างๆจำหน่ายทั้งปลีกและส่งหนึ่งเดียวในสุรินทร์ 0973420785
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วง ผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
02-466-9955
สวัสดีครับ ท่านใดที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดนะครับมาหาเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสด ชานมไข่มุก ขนมโตเกียวขนมฮ่องกง กัญชงนะครับ น้ำสมูทตี้ปั่นให้มาหาเราได้ที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลอง 3 นะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจซีนารีนะครับ บริษัทช่อระดาคอฟฟี่เนี่ยจำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด ราคาเริ่มต้นเนี่ย10,000นะฮะหมื่นหน่อยๆเท่านั้นท่านก็สามารถเปิดร้านกาแฟสดได้แล้ว นอกจากนี้เรายังจำหน่ายอุปกรณ์ชงกาแฟทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟ หัวเดียว 2 หัวนะครับ แล้วก็ยังจำหน่ายเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับ มีตั้งแต่รุ่นตัวเล็กๆ ไปจนถึงตัวใหญ่นะฮะบริษัทช่อระดาคอฟฟี่เนี่ยยังสอนออนไลน์ด้วย ถ้าเกิดท่านใดที่ซื้อแฟรนไชส์ไปนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนที่บริษัท สามารถเรียนได้ที่บ้านของท่านนะครับ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ โทรศัพท์พูดคุยกัน เราส่งชุดแฟรนไชส์ไปให้ถึงบ้าน หลังจากนั้นเราเรียนออนไลน์กันนะฮะเรียนทางโทรศัพท์นะครับ และทุกวันนี้นะครับการเปิดร้านกาแฟสด ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะครับ เปิดที่บ้านก็ได้นะฮะแล้วก็ขายออนไลน์เอานะครับ ค่าเช่าก็ไม่ต้องเสียนะครับกำไรก็ได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับท่านที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดนะครับ ติดต่อมาหาเรานะฮะที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับ เราให้คำปรึกษาให้กับท่านนะฮะว่าท่านมีงบเท่านี้นะฮะมีงบ หลักหมื่นเปิดได้ไหมเปิดได้ครับ ขอให้โทรมาปรึกษาเรามีงบมากงบน้อย เราจัดให้เราจัดชุดแพ็กเกจแฟรนไชส์เนี่ยตามงบของลูกค้านะครับ แล้วตอนนี้นะครับที่มาแรงมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือกาแฟโมกาพอตนะฮะหรือว่ากาแฟกาต้มไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไปขายได้ทุกที่ไม่ต้องง้อไฟฟ้านะฮะเป็นรถเข็นนะครับของเรามีครบชุดเลย ลูกค้านิยมมากกาแฟโมกาพอตนะครับเราใช้แก๊สเป็นแก๊สกระป๋องนะครับทางเราเนี่ยจัดชุดให้พร้อมเลยนะฮะลูกค้าชอบมาก เวลาชงเนี่ยกินกาแฟมันฟุ้งไปทั่ว หอมฉุยเลยนะฮะกาแฟโมกาพอตแบรนด์ของช่อระดาคอฟฟี่นะครับท่านอยากจะเปิดทั้ง เป็นกาแฟสดที่มี kiosk เนี่ยความกว้างอยู่ที่เมตร30ถึงเมตร50แล้วแต่ท่านจะเลือก หรือไม่ก็จะเปิดเป็นซุ้มบ้านก็มี เป็นรถ food truck ก็มี มีทุกอย่างครับ ที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ขอให้ท่านมาหาเราเราเนี่ยตอบโจทย์ให้กับลูกค้า สุดท้ายนี้ขอฝากด้วยนะครับ ถ้าอยากจะเปิดร้านกาแฟสดนะครับ ให้นึกถึงเรานะฮะเราสามารถสร้างอาชีพให้กับท่านได้กับบริษัทช่อระดาคอฟฟี่ สวัสดีครับ
ดำรงวงทองวันนี้ออกซิงเกิลใหม่เพลงคู่กับนักร้องสาวมินทวันพันธุรัตน์พบรักที่กักตัว
วาสนาความรักมาพร้อมโควิด
สองดวงจิตตรงกันนั่นแหละเนาะ
และเพลงคุณชานมผมชาบู
ดังชาบูคู่กับชานมเหมาะสมกันดี
วันนี้ติดตามรับชมเพลงดังของนักร้องลูกทุ่งคู่ขวัญคู่ใหม่ได้ใน YouTube ช่องพันธุรัตน์เรคคอร์ดดร.อเนกพันธุรัตน์ประกันความสนุกติดต่องานโชว์ได้ที่ 0825912591
นั่งบนคันนาน้ำตาไหล นองเหลือบเห็นหน้าน้องพี่ต้องร้องไห้ รักเคยชูช่อเหลือแต่ต่อรอตายสั่งข้าวนั่นคลายตัวอาย หนุ่มนา เจ้าของที่นาเข้ามาใจดำหลอกชายให้ช้ำใจดำ เจียนบ้า ช่วยทำนาให้สุขสมใจไล่ลา รักตอนหน้านา เป็นแค่มันยาเล่นกล เสร็จนา น้องก็ฆ่าโคถึก แผนร้ายล้ำลึก เสร็จศึกก็ฆ่าคุณพล ใจร้ายหลอกใช้ทั้งควายทั้งคน ให้ช้ำมองมนเสียทั้งคนทั้ง ควาย น้ำไหลออกตาท่วมหน้าเจิงน้องหนีงานบ้านน้องมานั่งร้องไห้ วันนี้เขาแต่งเชิญแต่งกันตามสบายพี่กอดคอควายร้องไห้อยู่บน คันนา เสร็จนา น้องก็ฆ่าโคถึก แผนร้ายล้ำลึก เสร็จศึกก็ฆ่าคุณพล ใจร้ายหลอกใช้ทั้งควายทั้งคน ให้ช้ำมองมนเสียทั้งคนทั้ง ควาย น้ำไหลออกตาท่วมหน้าเจิงน้องหนีงานบ้านน้องมานั่งร้องไห้ วันนี้เขาแต่งเชิญแต่งกันตามสบายพี่กอดคอควายร้องไห้อยู่บน คันนา